ฮัลโหลสบายดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดเนาะ เฮามาเอามะละมุด เออเขากำลังตัดไม้ทุกคน ตัดไม้อยู่ข้างโฮนี่ นี่ไง ตัดนี่เลยทุกคน เอาลำยาวๆนะ โอเค ฮะ แล้วแต่ โอเค
จริงจังขนาดทุกคนจะกิน
เพิ่นขาดมาใหม่
ขาดมาไหมด้วยจ้ะ เรียบร้อย
เอาออกมาแล้วเลยบัดนี้ เอาเอาเอาไม่ได้
ไฟกันนะ
สบายดี สบายดีก่อน
สบายดี
อึบอึบอึบ เจ๊กระต่อเด้อ ขอมะละมุดแน่เด้อ เนาะพูดทุกคนพูนไป
ไม่ครับผมได้ยิน
เอาไหมจีเอาไหม แม่นได้อยู่บ่ดี อันนี้ไปเก็บไหมเนี่ย ไอ้ยก้นเฮแล้ว เพิ่นนุ่งทรงอะจังนุ่งนั่นเลยเนาะ
มีคนมาเอาแล้วด้วยนี่นะ
ณทางนี้
เปิดมัน
แม่นได้อยู่ อะไร ไปนำมันแน่ ไปนำมันแน่ เป็นตาได้กินอยู่บ่ทุกคนเอ้ย เบิ่งเนาะ ว่ามีตกซ้ำ ดิ
มามีเฮาทุกคนเบิ่งนะ
แข็ง ละมุดสีดำทุกคน เป็นไงสุกไหม
ว้า สุกจนอิ่มทุกคน
อ๋อ สุกขาต้นทุกคน งามดีนะทุกคน นี่ทุกคนมาเบิ่งมาเบิ่ง
กินกระลับตา
ของวัดอันแซ่บสุดทุกคน
หวานอยู่ปะ
อืม เธอตากล้องสิ่งก่อนทุกคน
อืมหวานอะไร
แซ่บบ่
อืมแซ่บหวาน
อืม นี่ทุกคนมันคอยควายให้เบิ่ง นี่ทุกคนคอยสิควายเอามาเบิ่งมาเบิ่งเธอนี่นี่นี่
คำใหญ่ๆ สูงอยู่เลยทุกคนเลย บริเวณรอบๆมันเป็นวัดร้างนะทุกคนพูดดังไม่ได้ย่านผี <laughs>
แม่เลยไว้ อันนั้นรถ อืมต่อยรถ ต่อยแค่มาอันผูเอกอะ
สงมาก
แล้วจอย
ตัดเอาอีไหม มันหนักโคตรไปเอาไม้ไปเอาพามา
โอเคเอาพาก่อนทุกคน
แล้วก็เอาไว้ไปแม่นต้นมัน
เด้น่ะบอนคนกินกะฮะนะ ทุกคน
ใส่สิเพิ่นเยอะกว่านั้นเนาะ ข้างๆ
ตัดตั้งกกมันนี่ออกนะ มันจะมีนะ เออแล้วแม่นหรอมะ จึกแหละ ภาษาไทยเอิ้นมะหยังมะน้ำนมบ่ทุกคน เพิ่นเอาเฮอเซลเพิ่น
ต้องแม่นให้เพื่อนฉันนะทุกคน
อืม
เอาย้ายไปทางพุนเด้อ อิ่มแล้ว <laughs> หมดแล้ว เอากินนะไหม ผู้ล่าย้ายไม้ไปทางนะ เอายังเห็นอยู่บ่ ดกได้อยู่เทิงนะทุกคน
เอาสิกล่องไว้นี่เนาะ
อืม เอาซีเมนต์โฮมกันเนาะ ย้ายไปผู้ อย่าเข้ามา ความสุสีทุกคนความเยอะ อ๋อหยีทิมและแต้ว
ว่าแม่นะพ่อแม่ยากนะ
กินได้แค่มันจะกิน <laughs> ต่อยรถ แตะแล้วทุกคน มามันอิ่มแห้งแล้วล่ะเนาะ เก่งขนาดทุกคน นี่ ว้ายมาน้ำนมทุกคน สู้ชีวิตขนาดน้องคอย ยัง ยังอีสงมะ ทุกคน ย่าเส้นแมนไม่ได้แล้วค่ะ
แล้วทุกคนพอแล้วนะ นี่ทุกคนมากินแน่นะพี่แน่พี่
มากิน
มาเอ้ยพี่ กินบ่ มาไหมมากินพี่ อ้าวเก็บในมานังพี่
เอาเฮ้ยจับนี่ สิไปเอาอยู่กกนั้นอีก เออหนึ่งเลยใช่เลย เออ
ไปเอาตัวซุปนี่ หมดแล้วบ่ตัวนี้นะ ย่างอยู่นี่
กินบ่เป็นจ้ะ
มาทุกคน กินเป็นบ่นะอันนี้มันแห้งแสบนี่นี่นี่ แต่อะไรนี่แต่อะไรนี่
นี่
นี่นี่นะแบบนี้แห้งแสบเนื้อมันอันนี้นะควักกินนะนี่ ควักเป็นบ่ เออควักอันนั้นแหละ
ว้าว
กินบ่ นี่ทุกคนยังเข้ามายังเข้ามาทุกคน ป้ามือกับหนะเปิ้นเด้ อืม
โอ้ยแซ่
อืมเอาปากเปิ้น นี่
อู้
อืมอืม ตากล้องหิวน้ำเลย
โอ้ยแซ่
อร่อยไหม อือหือ ชิม ตักเอา
นิ้ว
เออเออขวานเธอมา
ตรงกัน
อืมนี่ยังดู จะจงมันจะอายหมอนี่ก็ได้ ตัวเองกินให้มันอิ่มก่อนนะ อ่ะ นี่ทุกคน อืม
อืมตาย
เป็นตากล้องมากินก่อนทุกคนอ่ะพอละ มาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้วป้าใช่ไหมน่ะ
เละหมดเลยนะจะโดนใหญ่ๆข้างนั้นนะ โคกนั้นนะทุกคน เอามาเนาะพี่แบบนี้นะ
มันยัง
ดกน้อย มีแต่ตัวตุ้ยๆเฮ้ยสุกเขียว
สีจาง
คนมากินมากิน ไปล้างมือ
ทุกคนอิ่มแล้ว
กินเฮ้ย
เอาน้ำมาเลยเด้อ ทุกคนมีแต่มาง่าย เละมาเลย ตาสะอ่อนเด้
คือสิหวานกกนี่นะนะมึงนี่
เละ
เละ
แซ่บบ่ยี
มาเด้อกินมาไว้ธรรมชาติได้ทุกคน
หมอว่าคาดอันมาไหมติ แม่มันมุดวัดกินคักหลาย
มีเงินซื้อผลไม้อยู่ตลาดด้วยจ้ะ
อันนี้ มาน้ำนมน้ำมูด
เอามือเฮ้ยไอ้มือเด้อ เอาเรื่องให้
แซ่บบ่ โจดู
จากขวด
ทางปะนั้นปะอันนี้ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว <laughs> ตัวนั้นได้จังมะตัวนะสิเลอ ได้สองมะ <laughs>
หวานอีก
ปะ เอาทงให้ทงหน้าได้ฮอตโมงเลย
จากหวานแบบเลยเฮ้ยหมอละมุดนะคือ คันเทพซื้อมาใหม่แถวตลาดนะเฮ้ย
เอามาทำมาไหมธรรมศาสตร์
จังหวะ
แซ่บเลย มา
ของมันพูดไทยไปแล้วหนึ่งอีกครั้ง
ป๊อปปี้มีมาขึ้นเตียว
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เซปา
ค่อยถามเจ้าแซ่บบ่
แฮป โดย
มีโดย
มีโดย
โดย
อืมรู้ดู
ทุกคนเฮาก็ออกมาแล้วทุกคน อิ่มแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนากันทุกคน ไปเซอร์ยี
ข้าวเอาข้าวไปให้ไก่
ไปเซอร์ ไปหน้า
ข้าวไปให้ไก่บ่แม่
ไปเกือใกล้
มีคนกำลังเฮ็ดทั่ว
ถ้าทุกคนไปหน้ากันบัดนี้
ว้าเสือเยอะมะม่วงสบายเนาะมะม่วงหลาย
ดกอะไรเนาะ ถ้าเฮิรนจีก็มะม่วงหวานมะม่วงมันนะมะม่วงส้มอะไรนะ
อืมหมาใหญ่ก็มีเนาะ ตัวดิบกระบาดนะบ่
อืม
แกงเอาไม้ย่างอยู่ได้มึงจะกินแกงเอาไม้แล้ว
ใช่
โอ้โหเอายาสิ เอามาเผาล่ะ
ขาวฮาว
โอ้
เบิร์ดเลย
ทางงางหน้าเลย เอานี่กะขนาดละ
มันเบิร์ดแล้ว โอ้ยจะกลับแต่เนี่ยมะพร้าวห้าวหลาย น้องไม้มีออกปะเนาะแถวนี้นะ
แรงแรง โอ้ยเละไก่
ถึงนาแล้วทุกคน กู้กู้กู้เออ กู้กู้ อะไรวะ กู้ กู้กู้ ไก่ป่ามีออกมาเนาะมันนี้เนาะ มีเห็นไก่ป่าออกมามันนี้ มีเห็นไก่ป่าออกมาวะ เฮ้ยเมื่อวานนี้เห็นอยู่เจ้า นะทุกคนไก่ป่าทุกคน นะมันมาลินมาเลนมาป่า บางมือกับไก่ผู้แน่ไก่แม่แน่นะทุกคนมาแลนไปเลย โอ้โหนะจะไปแล้วมูนะ อันนี้จะใกล้ค่อยอันตัวแลนเด็กๆเด็กๆนี่สิทุกคนเลย สูบน้ำให้ไก่ก่อนนะ
สูบน้ำให้ไก่
Yes. โอ้ มันหักแล้วนะวันนี้
อ๋อ
โอ้ โอ้มาตะกบนะทุกคนหักแล้วได้
ไก่ป่ามันบ่ย่านฮอดคนเนาะ มื้อนั้นไก่ผู้น่ะบินผู้ปลายตาลพู้สามตัว สูบน้ำให้ไก่ทุกคนแต่ละมื้อต้องสูบ เดตาเว่นก็เห็นบ่แดงๆใกล้สิตกดินเลย
เอามา
ไม่รู้ รถผ่านทางทุกคน เขาไก่ทางนี้
เสร็จแล้วทุกคน
นี่คือไก่ บัดยามฝนยาม ช่วงฝนตกแล้วก็เอาเป็ดเอามาทุกคน เอาเป็ดเอาหมูเอามาได้บัดนี้กะ ไก่มันยังมามีทันได้ครบผู้ทุกคนผู้ไก่ป่า นะเอาเลยดิ ไก่ป่าน้อยนี่ก็สิโบ หมูป่าตัวนี้หมาป่า
ทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละทุกคน คลิปหน้าจังพอกันใหม่ทุกคน สิเฮาบ้านละทุกคน เอ้ย เกิดเป็ดเกิดไก่ไม่อย่างกันแล้วมาเลยเด้อทุกคน น่าเอาคนใดเถียงกับการเฮาบ้าน คลิปหน้าจังพอกันใหม่เด้อทุกคน กำมือก่อนทุกคนเอ้ยคำละ ถ้าได้เกิดเป็ดเกิดไก่แถวบ้านก็ได้ ไปบ๊ายบาย
ท่านได้เกลือหมู
บ๊ายบาย